สวัสดีค่ะ พบกับฝนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ฝนมีผลิตภัณฑ์ดีๆ ของแบรนด์ DGF Fairy Care นะคะ มาฝากทุกท่านกันเลยค่ะ ค่ะ ท่านใดที่มีปัญหาขาดความชุ่มชื้น ผิวไม่ยืดหยุ่นนะคะ ผิวมีความหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนะคะ วันนี้ฝนแนะนำตัว Miracle Pearl Cream นั่นก็คือครีมไข่มุกของเรานั่นเองนะคะ ครีมไข่มุกของเรานั้นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า 1. เขาไม่ทิ้งคราบความมันไว้บนใบหน้าค่ะ 2. เหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ 3. ไม่เกิดการอุดตันที่ผิวอย่างแน่นอนค่ะ ค่ะ องค์รวมนะคะ สารสกัดที่อยู่ในกระปุกนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเยอะแยะมากมายจริง ๆ ค่ะ แต่วันนี้ฝนจะคัดสรรสารสกัดที่โดดเด่นมานะคะ ให้สมาชิกทุกท่านได้ฟังกันนะคะ ตัวแรกเลยนะคะที่ขาดไม่ได้เป็นผงไข่มุกแท้บดละเอียดค่ะ แน่นอนอยู่แล้วนะคะว่าผงไข่มุกแท้นั้น เขาจะช่วยทำให้ผิวของเรามีความผุดผ่องขาวสว่างกระจ่างใสนะคะ และแถมยังช่วยยับยั้งเชื้อเมลานินนะคะ ที่ก่อให้เกิดฝ้ากระจุดด่างดำต่างๆ บนใบหน้าได้ดีทีเดียวเลยค่ะ และสารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากน้ำมันแร่ค่ะ แน่นอนค่ะ สารสกัดที่ได้จากน้ำมันแร่นี้ คือเขาจะช่วยทำให้ผิวของเราอิ่มน้ำนะคะทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื้นนะคะบำรุงผิวให้เต่งตึงขึ้นด้วยค่ะ ค่ะ และสารสกัดตัวต่อไปนะคะ เป็นสารสกัดที่ได้จากไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสารสกัดนี้จะช่วยลดการอักเสบของสิวทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น ช่วยจัดเรียงตาข่ายผิวนะคะทำให้ผิวหน้าดูอ่อนกว่าวัยค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะครีมไข่มุกของเราไม่จำเป็นต้องใช้ในเวลากลางวันอย่างเดียวนะคะ กลางคืนก็มีประโยชน์เช่นกันค่ะ เราทาในปริมาณที่เยอะได้เลยนะคะ เสมือนเป็นการมาร์กหน้าข้ามคืนนะคะ ตื่นเช้ามาจะสัมผัสได้ว่าผิวหน้าของคุณดูอิ่มน้ำดูชุ่มชื้น ผิวเด้งมากเลยค่ะ ค่ะ ราคาสมาชิกนะคะของครีมไข่มุกนี้อยู่ที่ 580 บาทค่ะ สมาชิกท่านใดสนใจนะคะ สามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ DGF Easy ออนไลน์ได้เลยค่ะ และสำหรับวันนี้ฝนต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ